โอเคครับทุกท่านเราก็มาต่อเลยนะครับกับคืนที่สองนะฮะ <laughs> คืนที่หนึ่งก็ทำเราแบบ อืม <laughs> นะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วไปนะครับ ที่ว่าผมไม่สามารถผ่านคืนที่สองได้นะครับ มารอบนี้เรามาลองเล่นกันอีกสักครั้งนะฮะเผื่อจะผ่านนะครับผม อ่าแบตยังเหลือเยอะอยู่ผมยังไม่มองแล้วกัน รับสายโทรศัพท์ ผมขอวางเสียงดีไหม ไม่วางกันนะให้เขาพูดเป็นแบบ <laughs> เป็นเพื่อนเราเอา is me ฉันเองเดี๋ยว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 ใจเย็นนะนี่เพิ่งคืนที่สองแล้วเวลาแค่เที่ยงคืนใจเย็นนะเพื่อน
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make
ผมจะไม่ดูกล้องบ่อยแล้วกันนะครับ เสียวๆ
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
เกมโคตรเงียบโอเคตอนนี้พี่หมีกับพรรคพวกก็กำลัง <laughs> ไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับกำลังยืนอยู่กับที่ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ ไม่เอานะพี่อย่านะนั่นไงพี่ต่าย ทำไมพี่ต่ายไม่เป็นเหมือนเพื่อนไว้อ่ะโอเคพี่ต่ายยังอยู่ห้องแคมห้านะครับผม อยู่ตรงนั้นไปแหละ <laughs> แม่โอเคยังไม่มีตัวไหนใกล้เรานะครับ
To react. Uh, not that you'd be in
ก็ชิวๆไปนะครับแบตเหลืออยู่แปดสิบกว่าๆ พอได้อยู่พอได้อยู่ผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่นะฮะ ยกเว้นแต่โดนฟ็อกซี่คาบไปแดก <laughs>
More active if the cameras remain off for long.
ตีหนึ่งละตีหนึ่งละ
I guess he
ผมได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
I don't know. Uh, anyway,
หวังว่าเขาจะยังไม่ใกล้ผมนะว่าแต่พี่ต่ายหายไปไหนอ่ะ ผมไม่เห็นพี่ต่ายไป เฮ้ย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 โอ้โห I can see you voice ไป <laughs> I can see you ไว้ต้องถามหาแล้ว ลิ้นพันไปไหนเนี่ย ร้องเพลงเพราะมากครับ แต่อย่าร้องจะดีกว่า สองนาทีกับเว <laughs> เพิ่งเล่นไปสองนาทีนะฮะเพิ่งตีหนึ่ง เยี่ยม กับแบตอีก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห แปดสิบแล้วครับ เราก็จะรออย่างใจจดใจจ่อนะฮะ เอ้ยเสียงเดิน เปิดกล้องดูดีไหม เสียวๆนะครับเสียวๆมีเสียงใครพูดอะไรก็ไม่รู้อะ เป็นเสียงเหมือนคืนแรกเลยนะครับที่มันดังบบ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 อ้าวฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เริ่มจะใจเกเรแล้วนะฮะเอาเฮ้ยกล้องทำไมเป็นเงี้ย กล้องพังพระเจ้าช่วย ทำไมไม่ซื้อกล้องคุณภาพดีๆหน่อย <laughs> ฉันติดใจกับแกตั้งแต่พลังงานแล้วนะทำไมถึงไม่ซื้อแบตเตอรี่มาให้เพียงพอสำหรับคืนหนึ่ง <laughs> แม่ นี่มันไปตายเอาดาบหน้าชัดๆเสียงเพลงนะครับ โอ้เพลงอย่างหลอนด้วยอ่ะ ปิดเถอะลูก ปิดเถอะลูก ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งใจเกเรนะ เพิ่งผ่านไปสามนาทีนะครับกับ <laughs> เวลาตีสอง อย่าบอกนะว่านาที โอ้โหพี่ตาย แหมรอบนี้เราจะไม่เล่นกับเขานะฮะ รอบที่แล้วเราเปิดปิดประตูอัดหน้า โอ้โห ไม่รู้โกรธอะไร <laughs> ปิด ปิดแล้วแบบประตูแบบ ประตูมันแจมเลยนะฮะ แหม่ ประตูแจมทีนี้แบบ โอ้โคตรซวยอ่ะ มันปิดต่อไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ยังอยู่อีก มันเหมือนกระดูกเลยอ่ะ ตอนแบบที่มันสะท้อนอ่ะ ไปยังเอ่ย ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี มึงก็ยังอยู่อีก หน้าด้านจังเลยอ่ะ ไปยัง ไปยัง อ้า ไปแล้ว ไปว่าเขาไปหาคนร่ำรวยแล้วนะฮะ เฮ้ย ชิวๆไปนะครับ ตอนนี้ผ่านไปสี่นาทีแล้ว เพิ่งตีสอง อย่าบอกนะว่าตีหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับสามนาทีในชีวิตจริงเนี่ย โห อันนี้ก็เกินไปนะ นานเลยนะเนี่ย มาคืนนี้ผมมีความเชื่อมั่นสูงนะครับ หลังจากที่คืนแรกนะฮะ เราแพ้ยับแพ้ยับเลยนะฮะ <laughs> คืนนี้ผมความเชื่อมั่นสูงนะครับ ความเชื่อสูง โอเค ทุกอย่างยังปกติ สถานการณ์ยังควบคุมได้นะครับ เรายังสามารถ control ได้ทุกอย่าง โอ้โห ฟ็อกซี่เริ่มใจใจเกเรมากเกินไปแล้วนะครับ โอเค ทั้งสองทางยังโอเคอยู่ โอ้พระเจ้า ฉันได้ยินเสียงเท้าเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ถ้าเล่นในคอมจะหนักขนาดไหนเนี่ย อันนี้ผมก็เล่นในมือถือนะครับ มันอาจจะ <laughs> เสียงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มันก็พอได้ยินอยู่นะครับ อันนี้เปิดลำโพงของมือถือเอา เปิดเสียงดังก็ไม่ได้นะฮะ แหม ไม่ใช่แบบเกรงใจคนในบ้านนะ <laughs> กลัว <laughs> แต่ก็เกรงใจอยู่นะฮะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่ผมว่าอยู่รอดเลยนะ เพราะว่าเหลืออีกสามชั่วโมงมันก็ใช้ให้มันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสามชั่วโมงแรก ห้าสิบชั่วโมง เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสามชั่วโมงหลัง ผมว่าพอได้อยู่นะ ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะฮะ เกมเพิ่งตีสาม โอ้พระเจ้า นานอยู่นะ โอ้มีเสียงเดินเต็มไปหมดเลยครับ อุ้ย อุ้ย is me มันมาอีกแล้ว แหม โอเค ตอนนี้ ฟ็อกซี่ ยังไม่ใจเกเรนะฮะ อย่าเพิ่งใจแตกนะ ฟ็อกซี่ โอเค เราก็น่าจะยังไม่มีอะไรต้องทำมากนะครับ พลังงานก็เหลือเยอะอยู่ เฮ้ยเป็นผมนะ <laughs> ผมจะซื้อแบตเตอรี่มา <laughs> แบบหลายๆอันเลยให้มันพอสำหรับคืนคืนหนึ่งนะอู้ตีสี่ละหกนาที It's me ฉันเองโอ้โหฉันปิดประตูรอแกแล้วแกไม่ได้กินฉันหรอกฟ็อกซี่ ฉันปิดประตูรอแกตั้งนานแล้วไอ้ยอะไร โอเคผมปิดประตูดักไว้ก่อน โอเคฟ็อกซี่ยังไม่ใจเกเรนะฮะ เมื่อกี้ฟ็อกซี่ใจเกเรไปหน่อย เอ้ยเหลืออีกสองชั่วโมงครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ ผมเริ่มชินกับเกมนี้แล้วเพราะฉะนั้นความกลัวก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะ มันตอแหล <laughs> โอเคทุกอย่างยัง control ได้นะฮะแบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับอีกสองชั่วโมง ใช้สักชั่วโมงหนึ่งให้มัน ไม่เหลือสักไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่รอดนะชั่วโมงหนึ่งใช้ใช้ซะโอ้โห พี่เป็ดมาจากไหน หนึ่งชั่วโมงกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะอืมถ้าทำได้นี่คือผมว่ารอดแล้วแหละ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังโอ้โห ยังไม่ไปอีก สิบมือสิบมือโอ้โหยังอยู่คุณพ่อและคุณแม่ <laughs> คุณแม่มาคุณพ่อไปสิเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ไปจริงอ่ะ เฮ้ยไปดิไปยัง อ่าฉันหันไปทางอื่นเราทำเป็นว่าเราไม่สนใจมันนะฮะ ทำไปว่าไม่สนใจหันกลับไปโอ้ยังอยู่อีก โอ้ สงสัยตัวละครในเกมเรามันจะหล่อจริงๆนะฮะแหมชิก้าหรือเปล่าชื่อมันอืมโอ้โหตรงเสื้อมันติดว่าอีทอะไรว่ากินอะไรสักอย่างนะไม่กล้าเปิดดูนานๆโอเคฟ็อกซี่ยังไม่มาโอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าแล้วยังไงก็รอดยังไงก็รอดแบตยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาสิเอาสิเอาสิยังไงยังไง แม่ผมว่าเรารอดละยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ชิวๆชิวๆไปยังอ้าไปแล้วนะครับโอ้โห คนหนึ่งไปคนหนึ่งมาเกินไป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 คุณพี่ เว้ยอันนี้เพิ่งคืนที่สองเองนะเนี่ยทำไมมัน ทำไมมันโผล่แบบโอ้โหโผล่โหดมากนั่นไงฟ็อกซี่มันใจเกเรวะนะฮะมันจะมาไหมไม่มาด้วยต้องเปิดกล้อง โอ้โหแบตลดอย่างไวอ่ะตอนฟ็อกซี่มาเคาะอ่ะ อุ้ยเบอร์สิบเปอร์เซ็นต์สวยวะฮะเพิ่งตีห้าพระเจ้าช่วย โอ้ my fucking god ทันไหมวะเหลือแปดแล้วหกโมงดิ หกโมง ไม่หกโมงวะ หกโมงสิโอ้ยบนนี้สวยวะสวยวะสวยวะ โอ้ยเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้มันยังอยู่มันยังอยู่หกโมงที่วะหกโมงเฮ้ย โอ้โห โอเคยอมรับชะตากรรมฮะแบตเหลือห้ามันไม่ไปสักทีโอ้โหไม่หกโมงสักทีวะ หกโมงเถอะโอ้โหยังไม่ไปอีกโอ้โหช่างเจ้ากี้เจ้าการเหลือเกิน เฮ้ยหกโมงสิ yes yeah โอ้ยเสียงดังไม่ได้นะครับเสียงดังไม่ได้ เย้ หกโมงโอ้ น้ำตาจีไหลนะครับโอ้โหคืนที่สาม <laughs> มึงไม่ให้กูทำใจหน่อยเหรอ โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูบ๊ายบาย